เตาปิ้งย่างCornellดียังไงมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วจะรู้ว่าทำไมคนใช้กันเยอะ เตาตัวนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ทานได้ แปดถึงสิบ คนสายหมูกระทะชาบูนะคะ รวมตัวได้ไม่ต้องแย่งเตาเพราะเขามีถาดย่างและหม้อต้มแยกมาให้เลย และตัวปรับอุณหภูมินะคะเขาก็แยกกันนี้ ถ้าสายชาบูอยากได้ไฟแรงๆก็ปรับไปเลย หรือสายปิ้งย่างอยากได้ไฟอ่อนๆเนี่ยก็ปรับได้เช่นกันค่ะนี่ ความร้อนก็คือแยกเตากันนะคะ และเครื่องใหญ่แบบนี้ถ้าถามว่าร้อนเร็วไหมก็คือร้อนเร็วมากๆนะคะ เพราะว่ากำลังไฟอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ไปเลย และยังไม่พอค่ะ ตัวนี้เขาปิ้งหมูไม่ติดกระทะแน่นอน เพราะถาดย่างและหม้อต้มเขาเคลือบ non-stick มาให้นะคะ ก็คือปิ้งย่างไม่มีสะดุดหมูไม่ขาดแน่นอน ยังมีอีกค่ะ ตัวนี้เขามีรูระบายน้ำมันและถาดรองน้ำมันมาให้ และที่สำคัญที่เป็นจุดเด่นจุดขายของตัวนี้เลยนะคะ ก็คือถาดย่างและหม้อต้มยกออกจากตัวเครื่องได้นะคะ เรายกออกไปล้างได้แบบสบายมากๆเลย ข้อดีของเตาปิ้งย่างที่ยกถาดย่างและหม้อต้มออกไปได้นะคะ ก็คือจะหมดปัญหาน้ำเข้าไฟช็อตอีกด้วย และสายไฟของตัวนี้ก็ถอดได้อีกด้วยค่ะนี่ ซึ่งดีครบจบขนาดนี้มาในราคาแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และสินค้าเขายังรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็ม หากเครื่องมีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีไม่ต้องรอซ่อมค่ะ ซื้อครั้งเดียวกินได้ทุกปาร์ตี้ไม่ต้องง้อร้านหมูกระทะชาบูอีกต่อไปจ้า
Pensonic, your enjoyment.